오빤 강남스타일. 강남스타일.
บางเวลาแอดเข้าใจ แฟนเพลงตีกันบางเวลาถ้าตีกันไปตีไกลไกลบางเวลาต้องเข้าใจ อารมณ์พี่แอดบ้างอย่าตีกันเลยนะ คิดถึงแอดสักนิดถ้าจะมาดูคาราบาวตีกันเพียงเบาๆอย่าตีกันแรงเลยนะ ฟังเพลงกันดีๆอย่าให้มันมีน้ำตาขอวอนแฟนเพลงเถิดนะ ค่อยๆตีกันเบาๆตีกันเบาๆนะครับพี่น้อง